ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกับคุณแม่นะคะ คุณยายเป็นยังไงบ้าง
ดีอยู่
พายายนั่งสมาธิแล้วก็ปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระพุทธ ข้าวพระพุทธเจ้าร่วมกับพิธีของทางวัดพระธรรมกาย วันนี้อาทิตย์ต้นเดือนเลยมานั่งสมาธิกับแม่สองคนนี่แหละ นั่งกันเปิด GBN ไลฟ์สดจากวัดพระธรรมกาย นั่งสมาธิกับคุณแม่สองคน รู้สึกสบายเนาะ
สบายใจ
เออ สบายใจ รู้สึกว่าแบบตอนนั่งสมาธิรู้สึกมีความสุขเนาะ เบาๆ สบายๆ เนาะยายเนาะ แล้วเราก็ได้อุทิศส่วนกุศล ให้คนที่ล่วงลับ ให้พ่อ ให้น้อง ให้ญาติพี่น้องที่เสียชีวิต ดีนะยายเนาะ
เจ้ากรรมนายเวร
เออ คู่กรรมคู่เวรไป ก็คือแบบเดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่งบูชาข้าวพระพุทธที่วัดพระธรรมกายนะคะ ถ่ายทอดสดทั่วประเทศเลยนะคะ GBN ทั่วโลกเลยค่ะ GBN สด GBN จากวัดพระธรรมกายค่ะ โมทนาสาธุกับยายนะ สาธุ สาธุ